ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับหัวข้อวันนี้ซื้อหุ้นกู้ ทีพีไอโพลีนนะครับ 100,000 บาท อายุ3ปี4เดือน อัตราดอกเบี้ย 4.1% จะได้ดอกเบี้ยกี่บาทนะครับหุ้นกู้ตัวนี้จะเปิดให้นักลงทุนนะครับทั่วไปประชาชนทั่วไปสามารถจองซื้อได้ด้วยนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบริษัท ทีพีไอโพลีน เพาเวอร์ จำกัดมหาชนนะครับคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันนะครับโดยมีหุ้นกู้ทั้งหมด2ชุดด้วยกันชุดที่1อายุ3ปี4เดือนอัตราดอกเบี้ยคงที่ 4.1% ต่อปีชุดที่2อายุ4ปี6เดือนอัตราดอกเบี้ยคงที่ 4.4% ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนนะครับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ3ใน8อันดับความเสี่ยงนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือแล้วก็ อันดับความน่าเชื่อถือของบริษัทแล้วก็ความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้นะครับ A ลบนะครับแล้วก็เสนอขายกรณีทั่วไปนะครับผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันสามารถจองซื้อได้นะครับอันนี้จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนนะครับเปิดให้จองซื้อวันที่12 13 14 พฤศจิกายนธันวาคม 2566 นะครับเดือนหน้านั่นเองเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ วิธีการคำนวณนะครับเหมือนกับเงินฝากนั่นแหละนะครับเงินซื้อหุ้นกู้คูณอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็คูณจำนวนวันที่ฝากหาร365วันอย่างเช่น 100,000 บาทคูณ 1% นะครับคูณวงเล็บ365หาร365นะครับเท่ากับ 1,000 บาทก็ได้อัตราดอกเบี้ยที่ 1,000 บาทนั่นเอง คราวนี้นะครับ เนื่องจาก หุ้นกู้เนี่ยมันมีการให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนบ้างทุกๆ6เดือนบ้างนะครับซึ่งแน่นอนละเวลาเราไปหารเราก็ต้องหารเป็นจำนวนวันนะครับเราต้องรู้ว่าแต่ละเดือนมีกี่วันนะครับซึ่งทุกๆเดือนเนี่ยนะครับจำนวนวันจะคงที่ยกเว้นกุมภาพันธ์ซึ่ง4ปีจะมี29วันนะครับ1ครั้ง นั่นเองนะครับ นอกนั้นก็28นะ จำนวนวันประมาณนี้นะครับจะได้รู้ว่าไอ้จำนวนวันอ้างอิงมาจากไหน คำเตือนนะครับก่อนการลงทุนเนื่องจากว่าหุ้นกู้เนี่ยนะครับมันเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงนะครับผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนเสมอนะครับ มาคำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้กันนะครับซื้อหุ้นกู้ 100,000 บาทอายุ3ปี4เดือนนะครับอัตราดอกจ่ายปันผลไม่ใช่ปันผลสิจ่ายอัตราดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนเรามาดูกันนะครับ ปีที่1นะครับเดือนที่1ถึง3นะครับเงินต้น 100,000 ดอกเบี้ย 4.1% จำนวนวัน90วันดอกเบี้ยที่ได้รับ 1,010 บาท96 สตางค์ เดือนที่4ถึง6นะครับดอกเบี้ย 4.1% จำนวนวันนะครับ91วันดอกเบี้ยที่ได้รับ 1,022 บาท19 สตางค์นะครับ เดือนที่ 7 ถึงเดือนถึง 9 นะครับ จำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับ 1,033 บาท 42 สตางค์นะครับ เดือนที่ 10 ถึง 12 นะครับ อัตราดอกเบี้ย 4.1% จำนวนวัน 92 วัน ได้ดอกเบี้ย 1,033 บาท 42 สตางค์นะครับ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ จนใน เดือนใน 4 เดือนสุดท้ายนะครับของปีที่ เริ่มต้นเข้าปีที่4เนี่ยนะครับ เดือนที่1ถึง4มันจะ 120 วันนะครับ ดอกเบี้ยที่ได้รับ 1,347 บาท 95 สตางค์นั่นเองนะครับ รวมอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับ 13,647 บาท 95 สตางค์นี่คืออัตราดอกเบี้ยตลอดแคมเปญ หักภาษีหน้าที่จ่าย 15% นะครับ 13,647 บาท 95 สตางค์หัก 15% คือหัก 2,047 บาท 19 สตางค์เท่ากับ อัตราดอกเบี้ยสุทธิที่ได้รับคือ 11,600 บาท 75 สตางค์นั่นเอง สรุปเงินต้น 100,000 บาท บวกดอกเบี้ย 11,600 บาท 75 สตางค์นะครับ เป็น 111,600 บาท 75 สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยตัวนี้ไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทเราต้องไปอ่าน fact sheet นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในการลงทุนก่อนที่จะลงทุนนะเพราะว่าการลงทุนมันไม่ใช่เงินฝากนะครับมันมีความเสี่ยงอยู่ของตัวหุ้นกู้แต่ละตัวนะครับเราจะเห็นข่าวนะครับในช่วงนี้ที่มีหุ้นกู้นะครับบางตัวเนี่ยที่ดูเหมือนจะดีเนี่ยนะครับก็ทยอยนะครับแบบ ไม่จ่ายหุ้นกู้อะไรก็ว่าไปนะครับหรือเริ่มนะครับมีความเสี่ยง นะซึ่งแน่นอนละว่า ก่อนเราจะลงทุนเสมอเราต้องไปอ่านงบการเงินแฟลชชีตอะไรเบื้องต้นนะครับอย่างน้อยต้องรู้ไว้ก่อน นะครับถ้าเกิดเราไม่อ่านเราเฮกันตามคนอื่นเนี่ยบางที ถ้าพลาดขึ้นมาคุณจะเสียใจได้นะครับลองดูนะ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน mobile banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน mobile banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ